ดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านสวัสดีจ้าต้อนรับวันตรุษจีนสวัสดีปีใหม่จีนด้วย เอาเลยครับผมวันนี้เนี่ยวันที่ 28 มกราคมซึ่งผมเนี่ยติดกับคนดูไว้บอกว่าเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์เดี๋ยวจะมาคำนวณเลขดังนะครับเลขดังงวดนี้เนี่ยเป็นเลขอะไร ผมได้ไปวิเคราะห์มาแล้วนะครับสำหรับประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ผมได้วิเคราะห์มาแล้วว่าแนวทางนะครับผม รัฐบาลไทยหรือขนมไทยเนี่ยนะครับแนวทางที่ผ่านมาผมได้วิเคราะห์คำนวณแล้วงวดนี้บอกเลยว่าน่าติดตามดูแล้วใช้วิจารณญาณไปพร้อมกันว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสที่จะเข้าไหมวันนี้เนี่ยจะพามาฟันจะพามาชมจะพามาดูไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ดูอยู่ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียตี๋คนรักหวยด้วยนะครับใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มใครมีหน้าเฟซฝากแชร์ลงหน้าเฟซนะครับผมอยากจะขึ้นตั้งแต่เที่ยงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอดีกว่ารอสัก4 โมง 5 โมงนะรอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนี่ยพร้อมว่างมารับมาชมกันดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นใครมาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมเดี๋ยววันนี้เฮียตี๋จะมาเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยไปได้อะไรมานะไปได้อะไรมาแล้วงวดนี้เนี่ยควรระวังตัวไหนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ดูทุกคน พี่ๆคนไหนมาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยครับ ทุกคน ก่อนที่ผมจะคำนวณเนี่ยผมอยากให้ดูมากเลย ผมเขียนอย่างนี้ได้ไหม ผมเขียนให้ดูอย่างนี้ ทุกคนครับผมอยากให้ดูว่าเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านมาด้วยอะไร 8 4 3 6 1 K นี่คือสถิติรัฐบาลไทยครับทุกคนครับผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่ๆน้องๆชาวคนรักหวยเนี่ย งวดล่าสุดทุกคนจำ79ได้ไหม ทุกคนจำ79ได้ไหมถ้าโดยเดิมปกติแล้วเวลาผมคำนวณรัฐบาลไทยผมจะดูตัวซ้ำเหมือนหวยลาวแหละคล้ายๆหวยลาวนะผมจะดูตัวซ้ำอย่างเช่น3มี3 9มี9เห็นไหมครับเห็นไหมครับเขาจะมีตัวที่โยงถึงกันเนาะเขาจะมีตัวที่โยงถึงกันนะครับมาทีละ2งวด2งวดเนาะนะครับผมทีเนี้ย เวลาจะคำนวณอย่างนี้ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าเลขรัฐบาลไทยเนี่ย2ตัวล่างรัฐบาลไทยเนี่ยเขาจะหมุนคนละรอบเพราะฉะนั้นผมจะปิด2ตัวล่างยังไม่เอามาคำนวณ2ตัวล่างผมจะวิเคราะห์ให้ใบนั้นเรียกใบสายด่วนผมจะมีแนวทางด้วยกัน2ใบนะครับใบแรกคือชุดบนใบที่2คือชุดล่างทำไมถึงต้องมี2ใบเพราะว่าเขาหมุนคนละรอบจะไม่เหมือนกับลาวพัฒนาลาวพัฒนาเนี่ยหมุนครั้งเดียวนะครับหมุนครั้งเดียวนะล่างบนก็แยกกันไปแต่ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยแนวทางผมถึงได้บอกว่าคำนวณยากพี่เพราะมันคำนวณคนละแบบ2ตัวล่างคำนวณอีกแบบหนึ่ง3ตัวบนคำนวณอีกแบบหนึ่งทีนี้มาดูครับ3ตัวบนครับรัฐบาลไทยเนี่ยเราจับไตได้ว่า3มา2งวดแล้วหาย9มา2งวดแล้วจะหายหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจนะมาดูตัวออกนะครับ7 7 9 2 3สังเกตว่าเขาจะซ้ำแค่ตัวเดียวมีงวดนี้นะครับที่ซ้ำถึง2ตัวก็คือ843แล้ว863ก็คือออกตัวเดิมแต่ว่าเพิ่มตรงกลางนะครับผม209แล้วก็มาออก779สังเกตไหมว่า เขาจะซ้ำ ตัวเดิมเลข9นะครับทีนี้เราจะหาเลข9ได้ยังไงทุกคนครับทีนี้ทุกคนจับตาดูนะครับรัฐบาลไทยล่าสุดเนี่ยออก779เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าแต่ทุกคนดูนะครับนี่คือสถิติรัฐบาลไทยนะครับผม17 มกราคมของปีที่แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าปีที่แล้วรัฐบาลไทยออกเลขอะไร รัฐบาลไทยออกเลขอะไรนะครับผมเรามาดูกันเมื่อปี67ครับรัฐบาลไทยออก เห็นไหม979 779เห็นไหมครับ อันนี้คือปี68ล่าสุดเนี่ยก็คือเมื่อวันที่15ที่ผ่านมารัฐบาลไทยออก779ปีที่แล้วขอออก797เพราะฉะนั้น น่าสนใจไหม น่าสนใจไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยประจำวันที่1กุมภาพันธ์รัฐบาลไทยออกเลขอะไรทุกคนน่าสนใจไหม มันน่าสนใจนะอ่ะมาดูกันครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยออก 063ทีนี้ผมจะบอกกับคนดูอย่างนี้ครับว่า มันไปประจวบเหมาะกับอะไรมันไปประจวบเหมาะกับ9เนี่ยเราฟันดับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ9เราจะฟันดับในชุดบนรัฐบาลไทยงวดถัดไป เพราะเขามาครบแล้วเขามาครบแล้วเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ แต่ใช่ว่าจะดับโดยปริยายนะอันนี้มีข้อคิดนะครับงวดนี้เนี่ย ปีที่แล้วเดี๋ยวผมย้อนให้ดูปีที่แล้วเนี่ย1 กุมภาพันธ์ปี67เนี่ยเขาออก063เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยในงวดนี้ในตารางเนี่ยควรจะมี 6 และ 3 อยู่ในนั้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงผมขออนุญาตนะครับลงให้เลยวิเคราะห์ให้เลยดีกว่าว่าใบเต็มงวดนี้เนี่ยเฮียตีได้เลขอะไรจริงๆแล้วผมคำนวณเสร็จเรียบร้อยนะเอาจริงๆผมคำนวณเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าผมเนี่ยอยากมาเขียนให้กับพี่ๆน้องๆได้คิดตามได้ดูนะครับว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนเนาะที่รัฐบาลไทยงวดนี้จะเข้านะครับผมมาดูกันงวดที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ดูสถิติเนาะเราก็เลยไปปักลงปงใจนะครับรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วเราก็ได้แค่เฉียดเนาะนะครับผมแต่งวดนี้มาดูครับแล้วผมบอกเลยนะสิ่งที่ผมจะเขียนต่อไปเนี้ยเผลอๆมีอันมีเอิญบ้างเนี่ยนะทุกคนเผลอๆมีอันมีเอิญบ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นดูให้ดีครับ ทุกคนโอ้โหตอนนี้ FC ผมเนี่ยดูกันอย่างเคร่งเครียดมากไม่มีใครคอมเมนต์เลยทุกคนครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้พิมพ์คำว่าพร้อมรวยให้ผมหน่อยตามผมทันไหม ตามผมทันไหมถ้าทันพิมพ์คำว่าพร้อมรวยครับถ้าไม่ทันพิมพ์คำว่าไม่ทันพี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ใครมาไม่ทันนะครับผมใครตามทันใครเข้าใจคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยเข้าใจไหมสิ่งที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ ขออนุญาตครับ แม่ปากกา เดี๋ยวผมจะซื้อปากกาใหม่ทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมจะซื้อปากกาใหม่ เขียนแล้วมันไม่แจ่มนะมองแล้วไม่ชัด เลขตารางกายสิทธิ์ อ่ะมาดูทุกคนครับ พร้อมรวยค่ะเฮียจัดไปครับผม งวดนี้ครับผมจะเอาของชุดยกยวงมาเลยนะผมจะเอาของ เมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยยกยวงมาเลยเพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ย ของงวดที่แล้วก็คือ งวดที่แล้วออก779เนาะปีที่แล้วเขาออก797นะครับเห็นไหมว่าเลขมันกลับมาหมดเลยเพราะฉะนั้นผมจะเอาปีที่แล้วมาคำนวณคือ1กุมภาพันธ์ปี68จะต้องมี6เป็นตัวเด่นจะต้องมี3เป็นตัวรองนะครับทีนี้ผมบอกไปแล้วว่า9เนี่ยจะไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วผมจะให้7ยังคงอยู่7ยังคงอยู่ นะ7ยังคงอยู่นะครับให้ระวังให้ดี7จะยังคงอยู่ นะครับทีนี้ เรามาดูกันพลาดเนี่ย กันพลาดให้ดีนะครับ7 2ตัวเท่ากับ งวดนี้รัฐบาลไทยจะต้องมี4อยู่ในนั้น นะ มี4อยู่นั้นเอาจริงๆเนี่ยตรงนี้ผมอยากใส่9มากเลย ผมอยากเขียนมากเลยผมอยากเขียน9ลงไปมากเลย นะครับแต่ว่า ให้ลดลงมาแต้มนึง นี่คือรัฐบาลไทย1กุมภาพันธ์68ซึ่งใบนี้เนี่ยโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยสูสีกันเลยนะเพราะว่า ทุกคนสังเกตไหมผมยกยวงมาเนี่ยผมไม่เอาศูนย์มา สังเกตไหมว่าผมไม่เอาศูนย์มาเพราะโดยทฤษฎีโดยสถิติต่างๆแล้วเนี่ยงวดนี้จะไม่มีศูนย์ นะ จากที่ผมคำนวณไว้นะครับงวดนี้จะไม่มีศูนย์เพราะฉะนั้นแล้วนี่ครับ รัฐบาลไทยงวดนี้ครับผมบอกไว้เลยนะถ้าเอาตามสูตรผมนะใครจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อเพื่อผมผมไม่ได้ว่า ฟังคำผมไว้1กุมภาพันธ์งวดนี้นะถ้าเอาตามของผมนะ ข้างบนจะไม่มี9ครับ จะไม่มี9จะกลับหัวเป็น6หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจจะกลับหัวเป็น6ไหมเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่างวดนี้รัฐบาลไทยชุดบนจะไม่มี9ผมบอกไว้เลยนะครับผมบางคนอาจจะแบบแบบอะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดถามผมนะถ้าถามผมนะผมคิดว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ไม่มี9คุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมผมไม่ว่า เฮียครับงวดออกสัญจรหรือเปล่างวดนี้ไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูติดตามข่าวเลยแต่ผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งคือต่อให้เป็นสัญจรนะครับอันนี้ทุกคนพี่แสงทองเนาะ พี่แสงทองสังเกตไหมว่าตลอด 2-3 งวดที่ผ่านมางวด2งวดที่แล้วอ่ะผมเนี่ยหลุดตลาดไปเลยหลุดโต่งไปเลยแนวทางไม่มีเข้าเลยแต่พอ2งวดล่าสุดเนี่ยเฮ้ยผมมาถูกทางแต้มหนึ่งตลอดแต้มหนึ่งตลอดแต้มหนึ่งตลอด3ตัวแต้มหนึ่ง2ตัวแต้มหนึ่งตลอดเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้มาแล้ว ผมหลุดไป3งวดแล้ววันนี้ผมมาแล้ว ผมเอางวดที่แล้วเนี่ยมาคำนวณหมดเลยชอบ706เฮียตีมีโอกาสเป็นได้ไหมมีโอกาสครับพี่อะไรมีโอกาสหมดครับขอแค่อยู่ในตารางอย่างเดียว076ได้ไหมพี่อุ๋งอุ๋งพี่อันนี้076ได้ไหม เรียงใหม่ นะเรียงใหม่ สวยนะ สวยนะทุกคน616441ได้หมดครับพี่เอาเป็นว่าผมบอกให้ว่างวดนี้รัฐบาลไทยเด่น6บนนะเด่น6บนนะครับ9จะลงล่างไหมอันนี้ผมบอกเลยว่า มีโอกาสนะแต่ให้เด่น6บนไว้นะครับสำหรับตำไทยงวดนี้นะครับผมอ่ะมาดูกันเลยครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงผมขออนุญาตนะครับวิเคราะห์คำนวณให้เลยนะครับผมสำหรับชุดบนงวดนี้เนี่ยผมอยากให้เด่น6ไว้ก่อน นะและให้รอง3ไว้ครับ ให้เด่น6รอง3ไว้ ปีที่แล้วออกบ่อยมากเลยนะ83อ่ะ ชอบ46กับ78ค่ะมาดูตัวแรกครับ ผมเอาตรงตัวเลยนะ งวดที่แล้วเขาออก063เพราะฉะนั้นงวดนี้ผมจะให้ระวังนะครับระวัง63ไว้ด้วยนะครับ ระวัง63ไว้ด้วยนะครับระวังตัวมันเองไว้ด้วยนะ63ไว้ด้วย ตัวแรกนะครับที่ผมจะให้เลยนะครับผมให้เลยนะครับคือ ระวังชุดบน46 37และ68 46 37และ68ในชุดบนรัฐบาลไทยงวดนี้คุณระวังให้ดี เมื่อคืนใจจะขาดพี่แสงทอง3ตัวเลขทูปเป็นไง เมื่อคืน3ตัวเลขทูปครับพี่ โอ้โหถ้าใครดูทูปผมบอกเลยว่าจิกหมอนจะขาดอะเมื่อคืนอะ เนาะ งวดนี้ให้ระวังนะครับ ระวัง63จ้ะ ระวัง63ปีที่แล้วเนี่ย1 กุมภาพันธ์เนี่ยเขาออก063ใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้น ผมจะให้ระวังงวดนี้ไว้คือผมจะทิ้ง7ตัวเดิมไว้คือ7 6 3ที่ผมจะให้ระวัง นะ7 6 3นะครับ3ตัวรัฐบาลไทยงวดนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ระวังมากๆเลยนะครับอยากให้ระวังมากๆเลยนั่นคือมี6แต่ นะครับแต่ไม่มี3นั่นหมายความว่า8 6 7ตามนี้ ผมบอกเลยนะ รัฐบาลไทยงวดนี้อยู่ในตาราง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่เป็นไรครับ ขอบคุณที่มาติดตามขอบคุณที่มารับชมใครกดแชร์ไลฟ์สดนี้ให้ผมขอให้คนนั้นมีดวงมีโชคครับ ใครกดหัวใจใครกดไลค์ขอให้มีแต่คนรักขอให้มีแต่คนชอบพี่นะ นี่ครับ ให้หมดไม่มีกั๊กผมอะไม่มีกั๊กอยู่แล้วถูกถูกด้วยกันปังปังด้วยกันนะครับผมมีโชคมีโชคด้วยกันเอาเลยครับ งวดนี้ครับต้องมาแล้วครับงวดนี้บอกได้เลยว่าต้องมาแล้วครับ งวดนี้ต้องมาแล้วครับทุกคน นะ เอาละครับผมวันนี้ครับประจำวันที่ 28 มกราคม 2568 ครับเฮียตี๋คนรักหวยครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาคิดเงินก็ขอจงให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองวันตรุษจีนปีนี้ก็ขออวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับปีใหม่จีนแล้วนะครับขึ้นปีใหม่แล้วนะครับผมเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับผมมีเงินมีทองเข้ากระเป๋ามีเงินมีทองเข้าบ้านนะครับผมใครทำการค้าขายก็ให้ขายดิบขายดีขายหมดขายจดทุกวันนะเงินทองเพิ่มพูนใครทำธุรกิจต่างๆก็ขอให้เจริญงอกงามรุ่งเรืองทุกท่านนะครับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยครับมาวิเคราะห์คำนวณให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ